สวัสดีค่ะเด็กๆ Hello Hi good morning How are you today? I am good. I am great. I am wonderful. อ่ะเด็กๆคะมาพบกับครูแอนนะคะ วันนี้เรามาเรียนออนไลน์กันนะคะ อยู่ที่บ้านเราก็เรียนได้ใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะลูกหน่วยยานพาหนะและคมนาคมนะคะ เด็กๆเห็น background ที่อยู่ข้างหลังครูแอนไหมเห็น powerpoint ของครูแอนใช่ไหมคะ มียานพาหนะเต็มไปหมดเลย หลายชนิดหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ทั้งรถยนต์รถไฟ เครื่องบิน จักรยานมอเตอร์ไซค์เรือใบเรือขนส่งนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะคะ วันแรกก็คือเมื่อวานเราเรียนเรื่องยานพาหนะทางบกนะคะสำหรับคนที่มาเรียนก็ได้เรียนไปแล้ว แต่คนที่ไม่ได้มาก็ยังไม่ได้เรียนคุณครูก็เลยจะทบทวนให้นะคะ ตั้งแต่แรกไปเลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปร้องเพลงนี้กัน พร้อมแล้วไปกันเลย เพลงนี้ชื่อว่าเพลงยานพาหนะนะคะ
ออกเดินทางชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนถึงไกลหรือไกลไม่หวั่นลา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 อยากให้เธอได้ร่วมทางลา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 พวกเรามาร่วมแรงขึ้นภูเขาไปทะเลและข้ามแม่น้ำกันลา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 
ออกกำลังกายได้ด้วยค่ะ
ชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนถึงไกลหรือไกลไม่หวั่นชวนมานั่งเพลิดเพลินกับรถไฟ ขึ้นเมื่อใดสุดสนุกจัง ชวนมาร้องเพลิดเพลินให้ก้องดังชึกกระชักและปูนปูนชึกกระชักและปูนปูนชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟชึกกระชักวิ่งเลยรถไฟบอกสิบอกให้ไปไหนไกลเพียงใดไม่หวั่น
เย้ขอบคุณคลิปจากพิงฟองอ่ะจบไปแล้วเมื่อกี้เด็กๆขึ้นรถอะไรไปเที่ยวกันคะ
ค้นหาคำว่าพิงปอง
รถไฟใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยวคุณครูแอนจะสรุปนะคะอ่ะเด็กๆดูนี้ก่อนคำคล้องจองเราเรียนในหน่วยนี้ยานเอ่อการคมนาคมใช่ไหมคะกับยานพาหนะ วันนี้ครูแอนจะทบทวน ยานพาหนะให้แล้วก็จะไปเรียนเรื่องยานพาหนะทางน้ำนะคะเด็กๆอ่ะคำคล้องจองยานพาหนะทางบกเด็กๆพูดตามนะคะพูดตามครูแอนไปเลยคำคล้องจองยานพาหนะทางบก รถไฟ รถบรรทุกรถตุ๊กตุ๊ก รถสามล้อ รถตู้มอเตอร์ไซค์นั้นหนอ ก็เป็นยานพาหนะทางบกอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำคล้องจองยานพาหนะทางบก รถไฟ รถบรรทุกรถตุ๊กตุ๊กรถสามล้อรถตู้มอเตอร์ไซค์นั้นหนอ รถตู้มอเตอร์ไซค์นั้นหนอต่างก็เป็นยานพาหนะทางบกอ่า จากคำของจองครูแอน มียานพาหนะทางบกอยู่หลายชนิด เช่น หนึ่ง รถไฟ สอง รถบรรทุก นี่หนึ่งรถไฟ สอง รถบรรทุก สาม รถตุ๊กตุ๊ก สี่ รถสามล้อ ห้า รถตู้ หก รถมอเตอร์ไซค์ ในคำของจองครูแอน มียานพาหนะทางบกอยู่เจ็ดชื่อเจ็ดชนิดเลยใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูแอนจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเนื้อหากัน ไปทำความเข้าใจกันนะคะว่า เอ๊ยานพาหนะทางบก ยานพาหนะทางน้ำเป็นอย่างไรนะคะอ่ะมาดูคลิปนี้กันนะคะ ยานพาหนะการคมนาคม หมายถึงอะไร ก็หมายถึงการเดินทางจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งโดยอาศัยยานพาหนะ เพื่อติดต่อสื่อสารขนส่งสินค้านะคะ ยานพาหนะมีทั้งหมดสามประเภท ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ วันจันทร์เราจะเรียนเรื่องทางบก วันนี้วันอังคารเราจะเรียนเรื่องทางน้ำนะคะ ยานพาหนะก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ไม่มีชีวิต แต่ขับขี่หรือนำเราไปที่ไหนๆได้นะคะ เช่นจักรยานรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เขาเคลื่อนที่ด้วยเครื่องกลนะคะเด็กๆอ่าแล้วก็ใช้น้ำมันเติมเข้าไปใช่ไหมคะอ่ามาดูค่ะ การคมนาคมทางบกเหมือนที่ครูแอนบอกเด็กๆ มีอะไรบ้างคะอันนี้รถโดยสาร อันนี้รถโดยสาร อันนี้รถอะไร รถยนต์ อันนี้รถจักรยาน เด็กคนนี้รถมอเตอร์ไซค์และอันนี้รถไฟนะคะ เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกในภาพนี้ครูแอนนำมาให้เด็กๆดูหกชนิดหกอย่างที่ชัดๆเลย เป็นยานพาหนะทางบกใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวครูแอนถามนิดนึง รถไฟภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ ใครพอจะทราบ ครูแอนยกบอกให้ก็แล้วกัน train start with letter three train train รถไฟ รถยนต์ก็คือ car นะคะ รถจักรยาน bicycle รถมอเตอร์ไซค์ motorcycle motorcycle นะคะ train รถไฟนะคะ และอันนี้นี่รถบัส bus เบอร์ us bus bus รถประจำทางนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะ วันนี้โอ้ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอนไปลบอันนี้ออกก่อน เด็กๆจะได้ไม่ตาลายเนาะ ปึ๊บลบยังลบออกก่อนลบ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 อ่าแล้วก็ปิดอ่าแล้วก็ไปต่อ นี่ รถจักรยานรถจักรยานเป็นยานพาหนะทาง บกต่อไปรถมอเตอร์ไซค์ที่ครูแอนอธิบายไปเป็นรถ ยานพาหนะทางบก รถยนต์เป็นคมนาคมทางบกรถไฟเป็นการคมนาคมทางบกอ่าเห็นไหมรถไฟมีสองอย่างนะรถไฟลอยฟ้ากับรถไฟใต้ดินเนาะถ้า เป็น อ่านอกจากใต้ดินแล้วก็จะมีบนดินเนาะอันนี้ลอยฟ้าก็คือแบบรถไฟฟ้ารถไฟฟ้านะคะที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะเนาะแถวบ้านเราก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ อ่าต่อไปรถกระบะอ่ารถอันนี้ไว้บรรทุกสินค้านะคะคุณครูก็มีคำศัพท์นะคะ รถบรรทุกรถบรรทุกภาษาอังกฤษบอกว่า truck truck start with letter T truck รถบรรทุกส่วนภาษาจีนบอกว่าหัวเฉอ หัวเฉอภาษาจีนหัวเฉอคือรถบรรทุกนะคะเด็กๆรถโดยสารนี่หรือที่คุณแอนบอกมาเด็กเมื่อกี้ก็คือรถบัสนะคะรถตู้ภาษาอังกฤษว่าไง w and van van รถตู้นั่นแหละค่ะ นี่วันนี้ค่ะวันอังคารนะคะครูแอนทบทวนของวันจันทร์ไปให้แล้วนะคะเด็กๆวันนี้วันอังคารเราจะมาเรียนเรื่องการคมนาคมทางน้ำหรือยานพาหนะทางน้ำนะคะ การคมนาคมทางน้ำเนี่ย ก็จะต้องเป็น เรือใช่ไหมคะถ้าเอารถมอเตอร์ไซค์มาแล่นบนน้ำได้ไหมจ๊ะไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะมันก็จะจมพรวดลงไปในน้ำ อ่ะมาดูกันค่ะยานพาหนะทางน้ำมีอะไรบ้างนะคะ เป็นเรือเหมือนกันค่ะแต่ต้องแยกประเภทเนาะอย่างเช่น เรือบรรทุกสินค้าก็จะลำใหญ่มีขนาดใหญ่นะคะ ใช้บรรทุกสินค้าเพื่อ ไปขายไปแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นบรรทุกจากประเทศจีนมาประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะข้ามข้ามประเทศได้เลยนะอ่ะเรือสำเภาเป็นเรือสมัยโบราณนะคะก็คือในโบราณเนี่ยเขาก็จะยังต้องอาศัยการใช้ลมในการนำทางเรือให้ล่องลอยไปนะคะก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะเรือสำเภานะ เรือสำเภาเรือใบเรือใบก็มีการวิวัฒนาการมาจากเรือสำเภามาเป็นเรือใบที่ใช้ในการแข่งขันกีฬานะคะเด็กเคยได้ยินอยู่เนาะแข่งขันกีฬาเรือใบนะคะแต่บางคนอาจก็ยังไม่เคยได้ยินอ่าเรือที่ใช้ในการรบเรือดำน้ำใช่ไหมคะเรือดำน้ำใช้ในการรบ เพื่อต่อสู้กับข้าศึกทางน้ำนะคะแล้วก็ เรือพายอันนี้ก็เป็นเรือพายธรรมดาของชาวสวนนะคะเรือที่คนที่เขามีบ้านอยู่ติดกับลำคลองเขาจะต้องมีเรือในการสัญจรไปมานะคะโดย ก็คือที่ครูแอนบอกคมนาคมคือการจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งโดยใช้ยานพาหนะใช่ไหมคะอ่านี่แหละค่ะนั่นก็คือเรือเนาะต่อไปครูแอนจะให้เด็กเห็นภาพชัดๆนะคะ อันนี้คือเรือพายนะคะ เรือพาย อันนี้คือเรือสำเภา อันนี้เป็นเรือบรรทุกสินค้านะคะ และอันนี้เป็นเรือหางยาว เรือหางยาวใช้สำหรับโดยสารนะคะ นั่งโดยสารไปในที่ต่างๆเด็กๆ ถ้าใครเคยได้ไปเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ก็จะมีเรือยาวแบบนี้แหละ เด็กๆจะเห็นเรือยาวแบบนี้เยอะมาก เพราะจังหวัดสมุทรสาครเขาอยู่ติดลำน้ำนะคะ เรือหางยาวอยู่หรือแถวแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีนะคะ นี่เรือดำน้ำ เรือดำน้ำเป็นเรือรบเห็นไหม การออกแบบของเรือจะเป็นแบบดำน้ำได้ แล้วก็จะมีกล่องตรงนี้เห็นไหมหน้าต่างตรงนี้สีเหลืองๆเนี่ยค่ะ อ่า นี่คือเรือดำน้ำนะคะ ใช้ในการรบ อันนี้เรือแพ เรือแพก็จะเป็นการนำไม้ท่อนไม้นะคะ มาต่อกัน แล้วก็มัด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  แล้วก็ติดธงติดเอ่อเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรธงใช่ไหม ติดธงติดเอ่อผ้าให้ในการต้านลมเรือแพนะ อ่ะจบไปแล้วนะคะ เรื่องยานพาหนะทางน้ำหรือการคมนาคมทางน้ำนะคะ อ่ะ สิ่งที่ใช้ในการคมนาคมทางน้ำก็ยานพาหนะที่เรียกว่าเรือนะคะ เรือหรือภาษาอังกฤษบอกว่า boat นะคะ แต่มันจะมีคำเฉพาะของเขาไปแต่ว่าโดยภาพรวมให้เด็กทราบว่าคำว่า boat แปลว่าเรือนะคะ ยานพาหนะนะคะ อ่ะ วันนี้คุณครูแอนก็จบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับยานพาหนะทางอากาศนะคะ เด็กๆ วันพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องยานพาหนะทางอากาศ ช่วงนี้ก็ให้เด็กๆนะคะ ได้ดูแลสุขภาพ ไม่ออกไปสัมผัสกับบุคคลภายนอก เพราะว่าช่วงนี้ โควิด สิบเก้า กำลังกลับมาอีกแล้วนะคะ มารุนแรงอีกแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องสวมใส่อะไรคะ เหมือนครูแอนเลย สวมใส่แมส นี่มีอะไรอีกคะ มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ หรือเป็นเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ในการล้างมือเช็ดมือให้สะอาดอยู่เสมอ และ เด็กๆก็ต้องพักผ่อนด้วยนะคะ บางคนคุณพ่อคุณแม่ก็แจ้งครูแอนมาว่า อยู่บ้านไม่ยอมนอนเลย ไม่พักผ่อนเลย ไม่ได้นะคะ ลูกเด็กๆต้องพักผ่อนเหมือนอยู่ที่ครูแอนครูแอนก็ให้เด็กพักผ่อนบอกเด็กๆตลอดเลยใช่ไหมคะว่าเด็กๆจะต้องนอน เพราะว่าเด็กๆต้องการการพักผ่อน ให้สมองได้พัฒนานะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ คุณครูแอนเป็นห่วงเด็กๆทุกคนนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันเนาะอ่าวันนี้ครูแอนก็จบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วมาพบกับครูแอนในวันพรุ่งนี้ใน เรื่องยานพาหนะทางอากาศนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ Bye see you แล้วเจอกันนะคะ